ดีครับเพื่อนๆ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสามโมงห้าสิบเพื่อน เป็นวันอังคารอยู่ร้านก็ขายของเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมง โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่ใช้วางข้างๆเตียงอะเพื่อน แต่เราก็สามารถวางในห้องนั่งเล่นได้นะเพื่อนเดี๋ยวน้อยพามาดูทางนี้ด้านนี้ ด้านนี้น้อยก็จะเห็นไหมใส่ อันนี้เป็นของขายทั้งนั้นนะเพื่อน เป็นเป็ดน้อย แล้วก็หมี แล้วก็ธูป แล้วก็เป็นลูกแก้วอันใหญ่มากเลยเพื่อนหนัก น้อยว่าน่าจะหนักประมาณเกือบห้ากิโลหรือไม่กว่ามากกว่านั้นนะ อันนี้เป็นเกมเกมไม้ เกมไม้ที่เขาเล่นกันเป็นลูกแก้วห่วงลงตรงกลางอะเนาะนี่ไงเห็นไหมจะมีลูกแก้วนี้แล้วก็ทำให้ลูกแก้วจากตัวนี้เข้าไปอยู่ตรงกลาง อันนี้เหลืออันเดียวแล้วก็ขายแล้วด้วยเพื่อน ลูกค้าเขามาซื้อตอนนี้ลดราคา อันนี้ราคาน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าพาวแล้วก็ลดเหลือเก้าสิบเก้าพาวน้อยว่าน่าจะประมาณกี่พันนะสี่ห้าหกหกพันบาท เหลือประมาณสี่พันบาท เป็นไม้น้อยไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลย น้อยว่า นี่ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าหนัง ราคาก็แค่ประมาณสามร้อยสี่ร้อยบาทนะเพื่อน นี่ไง วันนี้อากาศเขาแบบ อืม ไม่โฟกัสอีกเนาะกล้องเนี่ย โทษทีเพื่อน วันนี้อากาศเขาแบบสบายสบายเลยอากาศหลังจาก หลังจากมีลมแล้วก็พายุพัดเมื่อสองวันที่แล้วเพื่อน วันนี้ก็อุ้ยอากาศดีเลยเพื่อน เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวเอาไปเดินเล่นข้างนอก หลังจากปิดร้าน ของในนี้จะเป็นของที่ใช้ตกแต่งภายในบ้านเพื่อน เพราะว่าถ้าไว้ข้างนอก อากาศที่นี่แบบหนาวเขาจะแตกหักได้เนาะก็เป็นของตกแต่ง กระต่ายนี้น่าจะประมาณหกร้อยกว่าบาทเพื่อน ถุงเท้าที่น้อยเคยโชว์ที่แล้วก็ขาย เหลือประมาณ สิบกว่าคู่เพื่อน ก็ขายได้เรื่อยๆนะถุงเท้าซื้อมา เยอะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ จะมีรูปนี้ รูปปั้น ก็มีเหลือประมาณนี้เพื่อน ของ ของแต่ละชิ้นเนาะก็ ขายได้เรื่อยๆเพื่อน แก้วน้ำ อืม ขายได้ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวไปน้อยเอาลืมอยู่ในสต็อกเดี๋ยวน้อยเอามาใส่เป็น นกฮูก น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ